บ้างดีกว่านะคะ ล่าสุดค่ะ พวกเขาก็รวมตัวกันเฉพาะกิจไปทำความดีค่ะพี่แอนตี้ไปช่วยกันเก็บขยะแล้วก็ฟื้นฟูคลองเปรมประชากรนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่านอกจากเหล่าศิลปินAF แล้วเนี่ยยังมีสาวแพนเค้กเขมนิจร่วมทำกิจกรรมด้วย กับกิจกรรมเทิดด้วยธรรมค่ะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสที่พระองค์ท่านมีพระชนมายุครบ 89 พรรษานั่นเอง ส่วนบรรยากาศจะเป็นยังไงเราเก็บภาพมาฝากไปชมกันค่ะ
เป็นกิจกรรมทำความดีที่ได้รับความสนใจและให้ความรู้กับประชาชนสำหรับโครงการเทิดด้วยธรรมเรียนรู้สู่การลงมือทำตามแนวพระราชดำริ ซึ่งภายในงานยังมีกิจกรรมมากมายให้ผู้สนใจเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาฟังธรรมกับท่านววชิระเมธีและนางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจอีกด้วย รวมไปถึงศิลปิน AF นำโดยแพรวจิรวรรณซันนี่ จูน เบน แพรว พร้อมน้องๆนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดคลองเปรมประชากรท่ามกลางอากาศร้อนจนเหงื่อท่วมตัว แต่เหล่าศิลปิน AF ก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจขัดคลองกันอย่างเต็มที่ จนบริเวณวัดเบญจมบพิตรสะอาดเอี่ยมเลยทีเดียวค่ะ แม้ว่าจะเป็นครั้งแรกของหลายคนที่ได้ร่วมกิจกรรมทำความดีเพื่อสังคม แต่ทุกคนก็ยอมรับว่าติดใจและอยากจะมีส่วนร่วมในการทำความดีในครั้งต่อๆไปอีกด้วยค่ะ
ด้วยเนื่องด้วยจากโครงการเทิดด้วยธรรมเนี่ยเราจะเน้นการกระทำเป็นส่วนใหญ่นะครับ หลายคนบอกว่ารักในหลวงนะครับรักประเทศชาติ แต่ก็คิดอย่างเดียวแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วโครงการนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะสนับสนุนให้ทุกคนนะครับ มาเริ่มทำด้วยมือทำด้วยใจนะครับ
โครงการนี้ยังไม่ใช่โครงการสุดท้ายนะคะเพิ่งเป็นโครงการแรกนะคะพวก
ใช่
ก็กทมก็จะมีการทำความสะอาดคลองทุกคลองในกทมนะคะ
เอาละสกู๊ปพิ